ตีนไก่ <laughs> เด้งดึงเด้งดึง เปื่อยยุ่ยได้ที่นะ มาโปะด้วยมะระ พี่ไมเคิลกินได้
ยังไม่เข้ามาเลย
สวัสดีนะคะปลูกเองปรุงเองอะควาโปนิกกับแมววันนี้เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาเก็บมะระที่ปลูกด้วยน้ำทำก๋วยเตี๋ยวมะระซดน้ำร้อนๆในช่วงหน้าหนาวกันเนาะแล้วก็ตอนนี้4 โมงกว่านี่คือเริ่มมืดแล้วนะ อันนี้เดี๋ยวแม่ทำก๋วยเตี๋ยวไก่มะระรอพี่ไมเคิลเนาะพี่ไมเคิลทำรถบ้านหลังใหญ่อยู่นั่นเอง ใครที่ชื่นชอบแม่ปลูกผักทานเอง ปลูกผักต่อยอดรวมถึงเมนู plant-based เมนูสุขภาพนะ ฝากกดติดตามช่อง YouTube เพจรวมถึงใครที่ชอบคลิปสั้น ฝากกดติดตามปลูกเองปรุงเอง TikTok เนาะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเก็บมะระกันเลยค่ะ หน้าหนาวนี่คือมืดไวเนาะเพื่อน อันนี้ก็จะ4 โมงกว่ามืดละนะแล้วก็นี่เลยแม่ก็คือเปิดไฟ ใน greenhouse ไม่งั้นก็จะเริ่มมองไม่เห็นละเนาะ แล้วก็มะระก็จะเป็นล็อตเก่านะล็อตเก่า เพราะว่าล็อตใหม่เขาจะชะงักแล้วเนาะเพราะว่าเจออากาศหนาวเขาจะไม่โตแล้ว เดี๋ยวคุณแม่จะมาปีนบันไดลิงเนาะไปเก็บมะระกัน เราจะเก็บเอาแค่2ลูกพอเนาะเพราะว่าก๋วยเตี๋ยวไก่มะระก็คือ แล้วแต่นะ แล้วแต่คนชอบว่าจะชอบ มะระมากหรือว่าน้อย อันนี้ เนี่ยค่ะ หน้าหนาวเขาจะชะงักโตเนาะ เอาลูกนี้ด้วย ดึงไปเลย อู้ นี่อันนี้ลูกนึง วันนี้เก็บไป3ลูกเลยละกันนี่ค่ะ แล้วก็อยู่ที่ด้านล่างอีกลูกนึง มืดแล้วเพื่อน วันนี้เก็บเอามะระแค่3ลูกพอนะ ทีนี้ต้นมะระเนาะคือเขา จะไม่มีลูกแล้ว พี่ไมเคิลบอกว่าค่อยๆทยอยเลาะใบเขาออกนะ เพราะว่า พืชผักก็จะทำให้น้ำในระบบปลูกผักเลี้ยงปลากลายเป็นน้ำดีก็คือเปลี่ยนจากน้ำเสียให้กลายเป็นน้ำดีให้ระบบนั่นเอง ถ้าแม่ตัดทิ้ง ราบคาบทีเดียวเลย ก็จะเอฟเฟกต์กับน้องปลา น้องปลาก็มีโอกาสตายได้นั่นเองเนาะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ชื่นชอบระบบปลูกผักเลี้ยงปลาแล้วก็ต้องการรับข้อมูลข่าวสารฟรีเนาะแม่ก็คือมี Line OA Kamerr inter ก็จะอัปเดตข่าวสารไปให้ในนั้นก็กดติดตามได้เนาะลิงก์ก็จะอยู่ใต้คลิปด้วยเช่นกัน ได้มะระพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปโผล่กันที่รถบ้านกันเลยค่ะ วันนี้ขมายก็จะมาใส่เห็ดหอมด้วยเนาะก็คือจะแช่ด้วยน้ำร้อนไปเลยนะ แล้วก็ เครื่องปรุงยาจีนคือแล้วแต่ตามชอบเลยนะ แล้วก็แม่ก็ใส่ตามที่ตัวเองมี คือแม่บ้านต่างแดนเนาะจะรอให้เป๊ะๆเลย เดี๋ยวเราจะไม่ได้กิน <laughs> เมนูที่เราอยากกินนะ วันนี้ใช้เป็นไก่ตัวนะ ไก่ตัววันนี้แม่ก็คือแล่เอา ขาเขาขาน่องแล้วก็ปีกนะ แล้วก็ต้องการโครงไก่หลักๆ แล้วก็ ส่วนที่เป็นอกไก่แม่จะไม่ได้เอาเนาะ แล้วก็อกไก่แยกไว้ทำเมนูอย่างอื่นให้พี่ไมเคิลนั่นเอง ช่วงนี้ที่กิน plant-based ก็คือเน้นกินพืชผักเป็นหลัก แต่ว่าพวกเนื้อสัตว์ก็คือมีกินบ้างนะ ก็คือพยายามลดเอาแล้วก็ลดได้เยอะเลยทีนี้มะระเนาะ แม่ก็จะมาผ่าครึ่งแบบนี้ เดี๋ยวจะเอาเทคนิคในการลดความขมของมะระมาฝากให้กับเพื่อนๆเนาะ มะระ <laughs> มะระปลูกเองก็จะได้เยอะไง ก็คือมีมะระเยอะ แม่ก็จะใส่มะระเยอะหน่อยเนาะ ผ่ากลางแล้วก็คว้านเอาไส้ในออก เมล็ดของเขาแก่แล้วพร้อมให้เอาไปปลูกต่อได้แล้วเนี่ยค่ะ วิธีลดขมมะระนอกจากเราขูดเอาไส้ออก แล้วก็เขาจะมีเยื่อๆเนาะ เยื่อๆพวกเนี้ย พยายามขูดออกให้หมดก็จะช่วยลดขมได้ ทีนี้เนาะ อย่างพี่ไมเคิลเขาจะไม่ถนัดรสขม แม่ก็จะมีเทคนิคยังไงให้ มะระไม่ขมมาฝากเพื่อนๆด้วย เสร็จแล้วเนี่ยค่ะ มาหั่นเอาขนาดตามชอบนะ อย่าหั่นเล็กเกิน เพราะว่าเวลาเราต้มไปมะระก็จะเปื่อยยุ่ยได้นะ แม่หั่นเอาขนาดประมาณนี้ เสร็จแล้วนะ เทคนิคในการลดขมมะระแม่จะมาใส่เกลือสักประมาณ ครึ่งช้อน ช้อนชาแล้วกันเนาะ แล้วก็มาเติมน้ำ แล้วก็ใช้มือคนให้เกลือละลายคร่าวๆ แล้วก็มาใส่มะระที่เราหั่นเรียบร้อยแล้วลงไป แล้วก็แช่ทิ้งไว้10 นาที จากนั้นก็คือล้างเอา น้ำเค็มออกก็คือเป็นอันใช้ได้ สำหรับมะระชิ้นนี้นะ แม่ก็คือจะไม่ได้แช่ ก็จะลูบเกลือแล้วก็ทิ้งไว้ 10 นาทีเหมือนกันเนาะ แล้วก็ล้างออก เพราะว่าจะกินทั้งมะระสดด้วยนั่นเอง พี่ไมเคิลกินได้นะ ถ้าไม่ขม เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นทำก๋วยเตี๋ยวไก่มะระเลย แม่ต้มน้ำรอ ไว้เนาะ เพราะว่าก็จะได้สะดวกแล้วก็ไม่ต้องต้มให้น้ำเขาเดือดในกระทะนั่นเอง เสร็จแล้วก็มาใส่โครงไก่ไปเลยค่ะ สูตรคร่าวๆวันนี้เดี๋ยวแม่ใส่ไว้ใต้คลิปให้เนาะ เพราะว่าแม่ก็ ทำไปชิมไปด้วย วันนี้จะใส่เป็นกระดูกหมูด้วย แล้วก็ใส่ตีนไก่เนี่ยค่ะ จากนั้นก็จะมาใส่เห็ดหอมที่แช่น้ำไว้ แม่เอาน้ำของเห็ดหอมด้วย จากนั้นใส่เครื่องตุ๋นยาจีน แม่เลือกเอาชิ้นใหญ่ๆมาเนาะ เมื่อกี้ก็จะเป็น น้ำกระเทียมดองนะ เสร็จแล้วใช้ไฟแรงในการต้มไปเลยเนาะ แม่จะต้มเขาไปก่อนยังไม่ปรุง แล้วก็พอเจอฟองพวกอะไรพวกเนี้ยพยายามตักออกให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ แม่ต้มเขาไปก่อนเพราะว่าต้องการให้ตีนไก่เปื่อยนะ จากนั้นก็มาใส่ใบเตยแล้วก็ อะไรนะ น้ำตาลปี๊บนะแม่ปกติเขาใส่เป็นน้ำตาลกรวดแม่ไม่มีก็ใส่เป็นน้ำตาลปี๊บแล้วก็ มีใส่พริกไทยดำป่น ซีอิ๊วขาว ขั้นตอนนี้แนะนำให้เพื่อนๆนะ เติมเกลือไปด้วยนะ เสร็จแล้วก็มาใส่ซีอิ๊วดำ ดูสีเอาเนาะ สังเกตสีเอา แล้วก็เนี่ยค่ะ มาใส่น้ำมันหอย แม่จะต้มไปสักประมาณ 10 นาทีเนาะ 10 นาที 15 นาทีได้เลย เพื่อที่จะให้ตีนไก่เขาเปื่อยนั่นเองนะ พอ 10 นาที 15 นาทีผ่านไปแล้วถึงจะมาเริ่มใส่น่องไก่เนาะ เพราะว่าถ้าเราต้มน่องไก่ตั้งแต่แรกเลย คือเขาจะเปื่อยยุ่ยไปเลยเนาะ เสร็จแล้ววันนี้แม่จะมาใช้ เครื่อง <laughs> ผักแบบฝรั่งเนาะ ก็คือ parsnip กับแครอทนั่นเองจะช่วยเพิ่มความหวานให้น้ำต้มซุปของเราด้วยเนาะ นี่ค่ะ ปรับมาที่ไฟกลางเนาะ น่องไก่เขาจะได้ไม่เปื่อยยุ่ยนั่นเอง เสร็จแล้วเนาะ ต้มมาได้ประมาณ 10 นาทีแม่ก็จะมา สังเกตว่าน่องไก่ใกล้สุกก็จะมาเริ่มใส่มะระของเราเนาะ กระทะวันนี้คือใหญ่สุดในบ้านแล้ว ปีหน้าจะถอยหม้อใบใหญ่มา <laughs> เนาะเนี่ยค่ะ มะระมีเยอะก็เลยใส่เยอะนะ อย่าพยายามต้มมะระตั้งแต่แรกไม่งั้นเปื่อยยุ่ยได้ง่ายเนาะ แม่ต้มมาสักประมาณ 45 นาที 1 ชั่วโมงไปเลยเนาะ สังเกตว่าน้ำก็จะงวดแล้วก็ตีนไก่ก็จะเปื่อยยุ่ยนะ มา ลวกเส้นกันเลยเนาะ วันนี้มีถั่วงอกด้วย แล้วก็วันนี้กินเป็นวุ้นเส้นกันเนาะ ลวกไปสักครู่แค่นั้นพอ แล้วก็ตักออกแค่นั้นค่ะ เนาะเพื่อนๆแม่บ้านต่างแดนเนาะไม่ต้องรอให้เครื่องครบนะ ไม่งั้นเราจะไม่ได้กินเลย <laughs> เพราะว่าแม่ตอนที่ไม่ได้ทำร้านอาหารไทยคือต้องรอให้เครื่องเป๊ะๆถึงจะได้กินแต่ละเมนูเนาะทีนี้แม่บ้านต่างแดนอย่างเรานะ มีแค่ไหนใส่แค่นั้น ไม่มีเห็ดหอมไม่ต้องใส่ก็ได้เนาะ เนี่ยค่ะ แม่ก็จะมาตักใส่ถ้วยนะ ตีนไก่ <laughs> เด้งดึงเด้งดึง เปื่อยยุ่ยได้ที่นะ ตักน้ำใส่ หม้อนี้ก็จะกินได้อยู่ที่ประมาณ 2 มื้อ 2 คนนะ เดี๋ยวไปปรุงรสตามชอบนะ วันนี้แม่ก็มีพริกเนาะ แล้วก็กระเทียมเจียวนะ มีต้นหอมผักชี แล้วก็ใส่ถั่วงอกอีกนิดนึง แล้วก็มาโปะด้วยมะระ พี่ไมเคิลกินได้ มะระขะแมไม่ขมแล้วนะ เดี๋ยวมาชิมให้เพื่อนๆได้ดูค่ะ ก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นมะระแซ่บๆ มาทานด้วยกัน 3 ทุ่มกว่า พี่ไมเคิลยังไม่เข้ามาเลย มะระทั้งเปื่อยไม่ขมแล้ว พี่ไมเคิลก็กินได้ อันนี้คือเขากินมาแล้วหลายรอบแล้วนะ <laughs> เพิ่งได้ทำคลิปเอามาฝากเพื่อนๆ แล้วก็ตีนไก่เปื่อยๆ ใครที่ชอบตีนไก่เหมือนขะแมนะ <laughs> เดี๋ยวขะแมจะมาจัดการต่อที่เหลือให้จบ แล้วก็ไว้พบกันใหม่กับขะแมในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีนะคะ มาทานด้วยกัน ตีนไก่